เฮ้ย ไม่มีตังค์เอาที่ตรงนี้แล้วก่อน สีนะจ๊ะ ไม่ สัมภเวสีเป็นวิญญาณพเนจรนะ เวลาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย แดดร้อนมา ถวายพระไป เราจะ สีนะ เนี่ย เดี๋ยวก็เราก็ถวายทั้งร่มนี่แหละ
Te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
วันนี้งานอะไรครับพี่วานครับ
ทำบุญให้สัมภเวสี ว่าทางวัดบางเตยกลางจะทำให้ทุกปี
ครับ
เดือน 4 ปีนี้ข้างขึ้นไม่ว่างเลยต้องมาทำข้างแรม ก็ซึ่งตรงกับวันนี้วันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565
ครับ
ซึ่งประเพณีสัมภเวสีนี่ทางวัดบางเตยกลางทำทุกปี เราจะโยงสายสิญจน์จากหน้า ตม.เก่า คือหมายถึงว่าอำเภอเก่า ไปยันแยกอำเภอใหม่ แล้วก็พระก็จะสวดพุทธมนต์ แล้วก็อุทิศแผ่กุศลให้สัมภเวสี คือผีที่ไม่มีญาตินะ ผีเร่ร่อน ครับ เราจะทำทุกปีนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ ครับ
โอเค วันนี้ก็จะทำเลี้ยงพระเพลใช่ไหมครับ
ครับ เลี้ยงพระเพลครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่วานครับ
ครับ ครับ ผมครับ